สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ SUV ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าชอบรถคันไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้วยเส้นสายที่ชัดเจนและกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น ทำให้ดูแข็งแรงและมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับด้านหน้า ส่วนไฟท้ายก็ปรับให้เรียวยาวขึ้นและเชื่อมต่อกันด้วยเส้น แอล อี ดี ทำให้ด้านหลังมีความสมบูรณ์แบบและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ขนาดตัวรถของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยทำให้ภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเบาะหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการขนของจำนวนมาก การออกแบบภายในเน้นความเรียบง่ายและทันสมัย ใช้วัสดุคุณภาพสูงในหลายส่วนทั้งแผงคอนโซลและที่วางแขนทำให้รู้สึกหรูหราเมื่อสัมผัส ในด้านเทคโนโลยี RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทาง จี พี เอส แบบเรียลไทม์อีกทั้งยังมีระบบเสียงคุณภาพสูงจากผู้ผลิตชื่อดัง ทำให้การเดินทางมีความบันเทิงและสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนออกนอกเลนทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นทุกการเดินทาง เครื่องยนต์ของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซินและไฮบริด รุ่นเบนซินมีเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยสาม แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ส่วนรุ่นไฮบริดรวมเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสิบเก้า แรงม้า และยังมีโหมดขับขี่อีโคช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมาะกับผู้ที่ชอบการขับขี่ที่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง แม้จะเป็นถนนขรุขระหรือทางลาดชัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี รุ่นท็อปช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับบนถนนลื่นหรือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ทำให้สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ภายในรถยังมีความสะดวกสบายหลายอย่าง เช่นเบาะนั่งปรับไฟฟ้าระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน และที่ชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน อีกทั้งยังมีพอร์ต ยู เอส บี หอไลจุดรองรับผู้โดยสารทุกที่นั่งทำให้ทุกคนสามารถใช้อุปกรณ์ได้สะดวกไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล ในส่วนของดีไซน์ภายนอก RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ให้ความสปอร์ตและดุดันมากขึ้น มีสีตัวถังให้เลือกหลายเฉดสีทั้งแบบเมทัลลิกและแบบทูโทนที่ดูทันสมัย ทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกได้ตามสไตล์ของตัวเอง และยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เพิ่มความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร สำหรับราคาของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก อยู่ในระดับกลางๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด SUV ทำให้คุ้มค่ากับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ได้รับ รุ่นไฮบริดอาจมีราคาสูงกว่ารุ่นเบนซินเล็กน้อย แต่ก็แลกมาด้วยความประหยัดน้ำมันและมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง พวงมาลัยให้ความแม่นยำและตอบสนองได้ดี เครื่องยนต์ให้แรงบิดดีในรอบต่ำ ทำให้การเร่งออกตัวราบรื่นระบบเบรกตอบสนองดี และมั่นใจทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่ขับ สรุปแล้ว Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่น่าสนใจทั้งในเรื่องดีไซน์ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะกับครอบครัวคนทำงานที่ต้องการรถใช้งานทุกวัน หรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลและกิจกรรมกลางแจ้ง มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดให้เลือกตามความต้องการ สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ครบครันทั้งดีไซน์ทันสมัย ระบบความปลอดภัยครบฟีเจอร์อำนวยความสะดวกเยอะและการขับขี่ที่มั่นใจ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราว่าชอบคันนี้หรือไม่ และติดตาม New Car Info เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจครับ